ปันปันสุทัตตาถึงกับงง โพสต์บอกแบบนี้หลังมีข่าวเรื่องอดีตแฟน กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งเมื่อโลกออนไลน์แชร์บทสัมภาษณ์ของนางเอกสาวไซมินิปันปันสุทัตตาหลังเป็นโสดอีกครั้งว่าสาวปันปันนั้นออกรายการแฉตอบคำถามพี่มดดำคชาภาว่าถ้าสมมติมีโอกาสกลับมา return กันไหม เธอตอบว่าอุ๊ยไม่เอาไม่เอา ก็ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปจบไปแล้วซื้อใหม่ไปก็จบเหมือนเดิม งานนี้สาวปันปันเมื่อเห็นข่าวนี้ถึงกับงงโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว PUNPUNSUTTA บอกว่างงค่าไม่เคยพูดยังไม่ได้เจอพี่มดดำเลยด้วย เอามาจากไหนกันคะ